ก็คือการประกาศผลรางวัลของการประกวดนะครับนะการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับในเวทีงานประเพณีลอยกระทงขอเสียงปรบมือต้อนรับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพครับ อันนี้เดินทางมาถึงนะครับวันนี้อาจจะหลายงานหน่อยนะครับแต่ท่านไปหลายที่เพราะว่าในเขตสายไหมของเรานั้นมีการจัดงานวันลอยกระทงนะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในลำดับแรกนั้นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับในการเปิดงานนะครับลอยกระทงนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับประจำปีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอาเอกสารนิดนึงครับเชิญต่อไปก่อนเลย
นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสายไหมพรรคเพื่อไทยและท่านนาวาอากาศเอกสุทธิโภคสุวรรณา ผู้ช่วยของท่านสส พี่แจ็คจักรรัตน์กนกอาศัยผู้บริหารร้านทรงเป็ดพะโล้นะครับผู้ใหญ่แดงนะครับและ น้องฝนนะครับวันนี้ทีมงานของท่านอนุดิษฐ์นาครทัพได้มาเป็นพิธี มีได้มาเป็นประธานในพิธี ในวันนี้นะครับ นะครับสำหรับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามาร่วมสนุกกับ การรำวงย้อนยุคของตุ๊กตุ๊กมิวสิกนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองประเพณีลอยกระทงของทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเราปีนี้จัดเป็นปีที่สามแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่สามแล้วสำหรับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่ได้ลอยกระทงนะครับแวะอุดหนุนกระทงของทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชี
พี่เลิศครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังอยู่ในบริเวณนี้กำลังตื่นเต้นและก็กำลังรอวินาทีนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานประเพณีสืบสานวันลอยกระทงของวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีผมขออนุญาตที่จะนะครับประกาศนะครับ ผลการแข่งขัน การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ในเวทีของวัดราชนิยมธรรมหนองผักชี งานวันลอยกระทงประจำปีนี้ก่อนนะครับฉะนั้นในลำดับแรกนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนักร้องทุกคนขึ้นมาบนเวทีเลยครับเยาวชนนะครับเรียนเชิญครับเยาวชนครับขึ้นมา
ชน เยาวชนขึ้นมาก่อนเลยครับ ทั้งห้าท่านนะครับและขวัญใจ
ขอซาวขอซาวรับหน่อยขอซาว
ของวัดหนองผักชีด้วยนะครับ
เด็กหญิงชนนิพาเนียมคงนะครับเด็กหญิงพัทธิลาสนใจเด็กหญิงวินิทราทาประเสริฐเด็กหญิงพัชริดาอินทุประภาและเด็กหญิงสิริรัตน์เกิดวิถีพร้อมด้วยเด็กชายธนกฤษครูใจขึ้นมาเลยครับ แน่หนูขยับไปด้านโน้นนิดนึงได้ไหมครับ
เดินหน้าเข้าไปลูก
อ่าเดินหน้าขึ้นไปเดินหน้าขึ้นไป
เดินหน้าขึ้นไปอย่าไปเหยียบเครื่องดนตรีเขานะลูก
อ่า โอเคและขออนุญาตเรียนเชิญครับนักร้อง ประกวดนะครับระดับประชาชนทั่วไปขึ้นบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญครับนะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดท่าน
เรียนเชิญเลยครับ
ประกอบด้วยนะครับคุณระมิดาสุขพิทักษ์นะครับจากอากาศโทหญิงสุรีพรนาคสุขนะครับนางสาวสรยานามพิชัยนายทศพลพาพิมพ์นายเดติพงษ์พลขำนายสมภพสวนพรมและนายสุภกรทศวรรษครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับเราจะขออนุญาตประกาศนะครับผลการตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งสามท่านได้ตัดสินออกมา
แล้วหายไปไหนอีกสองท่านล่ะครับ
เรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ยังหายอยู่อีกสองท่านนะครับ
อยู่ไหมจ๊ะนักร้องของผม
อ่ะเรียนเชิญเลยครับคุณพี่สุดหล่อ นะครับ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห หอบกระเป๋าตังค์ใบเบ้อเร่อขึ้นมาเลยนะครับโอ้โห
<laughs> เอาละครับ ฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับ ประกาศ ผลการตัดสิน ของการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีประเภทเยาวชนครับอายุ แปดถึงสิบห้า ปี ผมก็จะขออนุญาตประกาศตั้งแต่ ลำดับ ที่สามหรือรองชนะเลิศอันดับสองนะครับฉะนั้น น้องคนไหนได้ยินชื่อของตนเอง ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวหนูถอยหลังไปนิดนึงลูกอ่า
ถอยหลังไปอีกนิดนึงลูกถอยหลังไปอีกนิดนึงนะครับ
เอาละครับ ขอซาวขอซาว เดี๋ยวประกาศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ร้องเพลง ผู้ชายในฝันเด็กหญิงชนนิพาเนียมคงขอเสียงปรบมือ นี่รองอันดับสองมาแล้วซาวขอให้ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหน่อยได้ไหมซาวซาวอ่ะเดี๋ยวขอซาวยิ่งใหญ่นิดนึงนะเออเอ้าต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่
ตื่นเต้นไหม
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
เด็กหญิง พัทธีราสนใจ นี่รองอันดับสองโทษรองอันดับหนึ่งนะจ๊ะทีนี้สามท่านนี้ไม่เกี่ยวกับน้องคนนี้นะน้องคนนี้เขาเป็นรางวัลพิเศษนะคนนี้สามท่านนี้นะครับหนึ่งในสามนี้จะเป็นผู้ได้รับ รางวัลชนะเลิศในระดับเยาวชน ฉะนั้น ผู้ที่ชนะเลิศในการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับเยาวชนบนเวทีสืบสานประเพณีงานลอยกระทงวัดราชนิยมธรรมหนองผักชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ เพลง โรงแรมใจเด็กหญิงสิริรัตน์เกิดวิถี
โอ้โห
อ้าวมา
วันนี้โรงแรมใจ
อ้าวหนูเดินไปทางขวามือก่อนลูกเดินไปทางขวามือก่อนนะอีกสามคนนะครับและแน่นอนครับอีกหนึ่งรางวัลที่ประกาศไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับนั่นก็คือขวัญใจวัดหนองผักชีนะครับได้รับมาลัยถึงหกสิบเก้าพวงเมื่อวานนี้นะครับน้องธนกฤษครูใจขอเสียงปรบมือนะครับเดี๋ยวรอรับรางวัลพร้อมกันหนูขยับไปด้านขวาครับอ่าขยับไปด้านนู้นเดี๋ยวสองท่านก็มีรางวัลเหมือนกันนะลูกนะเดี๋ยวรอรับรางวัลจากนะครับ ผู้ไทยด้วยเลยนะครับอ้าวทีนี้ ระดับทั่วไปขยับมาทางด้านนี้นิดหนึ่งครับอ่าขยับมา ผมขออนุญาตหลบนะที่ผ่านการคัดเลือกจากเมื่อวานนี้จำนวนยี่สิบสี่ท่านวันนี้คัดเหลือเจ็ดแล้วจะมาชิงชนะเลิศในวันนี้ครับฉะนั้นท่านแรก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ ลำดวนลืมดงคุณทศพลภาพิมพ์ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ต้องบอกลูกเก๋าลูกเก๋านะครับต้องบอกลูกเก๋านะครับ
คุณทศพล มา มาจากจรัญสนิทวงศ์นะครับ
มาเลยคว้าอันดับสามไปก่อนเลยนะครับ และนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเภทประชาชนทั่วไปได้แก่ เพลง สาวเพชรบุรีครับนางสาวรมิดาสุขพิทักษ์ครับเชิญข้างหน้าเลยนะครับโอ้โหสองท่านแล้ว
มาจากสมุทรปราการนะครับ
เราละครับและที่เหลือหนึ่งในสี่ท่านนี้จะเป็นแชมป์ในวันนี้ครับ พี่น้องที่รักครับผลการตัดสินการประกวด การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง แชมป์ของเวที ลอยกระทงวัดราชนิยมธรรมหนองประชีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ เอาเชียร์กันหน่อยเลย
โอ้โห
หนุ่มเสียงเพราะครับร้องเพลงอกหักจากปากใต้นายสุภกรทศวรรษครับ
โอ้โห
เชื่อใจว่าถูกใจนะครับหลายๆท่านนะครับเชิญตรงกลางเลย
น้อง หนุ่มอายุสิบเก้าปี
เดี๋ยวน้องขยับไปด้านนี้ครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งได้รับรางวัลประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเป็นขวัญใจวัดหนองผักชีครับคุณนะครับสมภพสวนพรหมครับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าพวงเรียนเชิญนะครับเอาละครับทีนี้ขออนุญาตน้องๆขยับเข้ามาทางนี้นิดหนึ่งครับ
นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักร้องในประเภทแรกก่อนนะครับขออนุญาตมอบให้กับนักร้อง ประชาชนทั่วไปก่อนนะครับ ขวัญใจก่อนครับเอาขวัญใจขึ้นมาก่อนนะครับขวัญใจนะครับจะเป็นถ้วยขวัญใจสีทองนะครับเงินสด สองพัน บาทและนะครับกล่องสีแดงครับของที่ระลึกนะครับจากวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีนะครับ ขอเสียงปรบมือครับคุณสมภพสวนพรหมครับ นี่ตลาดเจ๊พรนะครับซอยผลโยธินสองส่งเข้าประกวดนะครับ นะขวัญใจในประเภททั่วไปนะครับ เราใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะสนุกสนานกันนะครับหลังจากนี้ในลานลำวงย้อนยุคนะครับของที่ระลึกจากวัดด้วยครับเดี๋ยวนะครับพี่ครับยังไม่ครบครับยังไม่หมดยังไม่หมดนะ ขอบพระคุณครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับคุณทศพลพาพิมพ์ครับเป็นถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับพร้อมกับเงินสด สามพัน บาทนะครับและของที่ระลึกจากวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีนะครับ
จงอธิษฐานจิตได้เลย อ่ะเชิญเลยโยมเชิญเลยนะ นะขอคนละหนึ่งร้อยบาทเป็นการบูชาครูนะทำกิจการงานต่างๆที่อยากจะให้ขลังจะให้ดีจะให้เด่น
ถูกไหมอ่าต่อไปรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับนางสาวระมิดาสุขพิทักษ์ครับนะด้วยบทเพลงสาวเพชรบุรีนะครับเพื่อรางวัลเกียรติยศนะครับพร้อมของที่ระลึกจากวัดราชนิยมธรรมและเงินสด สามพัน บาทนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
นิยมธรรมเป็นค่าครู
ขอบพระคุณครับ
มามอบไข่ให้เป็น
และกรี๊ดดังๆครับให้กับแชมป์เวทีวัดหนองผักชีของเราครับคุณสุภกรทศวรรษครับจากเพลงอกหักจากปากใต้วันนี้มารับนะครับถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับจากสสนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนะครับของที่ระลึกนะครับพร้อมด้วยเงินสด ห้าพัน บาทเอายืนถ่ายรูปกับท่านประธานเลยครับขยับขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวที่เหลือนะครับน้องๆที่เหลืออยู่ไหนครับเอาของที่ระลึกกล่องสีแดงมามอบให้ด้วยนะครับที่เหลือนะครับนะ นักร้องที่เหลืออยู่ไหมครับยังอยู่บนเวทีไหม อ้าวขอยืนถ่ายภาพก่อนนะครับ นี่คือประเภททั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปแล้วเรามาลองติดตามกันนะว่าปีหน้าเราจะมีการป้องกันแชมป์หรือไม่นะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับนะยินดีกับน้องทุกท่านรวมถึงพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้น่ารักมากครับขอบพระคุณครับขออนุญาตยืนด้านหลังให้เกียรติกับรุ่นเยาวชนด้วยนะครับขออนุญาตขอบคุณท่านอนุดิษฐ์ก่อนนะครับ ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านนาวากาศเอกสุทธิโภคสุวรรณาได้มอบนะครับเป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับรุ่นเยาวชนของเราครับ พร้อมเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับถ้วยเกียรติยศนะคล้องมาลัยไปทั้งหมดหกสิบเก้าพวงครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับ นะ รองชนะเลิศอันดับ สองครับ เด็กหญิงชนนิพาเนียมคงนะครับในเพลงผู้ชายในฝันครับถ้วยเกียรติยศของที่ระลึกพร้อมกับเงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับ ยินดีด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นเวทีเพื่อนะครับสร้างประสบการณ์นะครับเอาประสบการณ์บนเวทีนี้ไปต่อยอดขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ชอบเส้นทางที่รักและนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเด็กหญิงพัทธีลาสนใจนะครับ วันนี้ร้องเพลงต้องฮักสุดใจนะครับร้องได้ไพเราะนะครับนะถูกใจกรรมการ นะครับ และนะครับชนะเลิศนะครับของรุ่นเยาวชนคือเด็กหญิงสิริรัตน์เกิดวิถีครับด้วยเพลงโรงแรมใจขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ของเราในระดับเยาวชนด้วยครับ
ทางวัดไม่มีจำหน่ายโยม นะเดี๋ยวโยมจะว่า
ขอบพระคุณครับ เอาละครับ ขอยัดเราถ่ายภาพคู่กันเลยครับเสสุทธิยืนข้างๆท่านอนุดิษฐ์เลยนะครับน้องๆมายืนด้านข้างประกบกันเลยนะครับ ขอรางวัลให้กับน้องอีกสองท่านด้วยนะครับ
สายเลยจ้ะ และทางด้านนี้ อนุโมทนาสาธุ